เปิดไมค์ด้วยนะคะ ค่ะ ท่านต่อไปเนี่ยท่านต่อไปเดี๋ยวขอ
ค่ะ
ส่งข่าวถึงอาจารย์ด้วยนะคะเห็นท่านยกมืออยู่และท่านยังอยู่ในห้องนะคะตอนนี้ท่านลดมือลง ก็จะเป็นลำดับต่อไปได้นะคะถ้าท่านยกมือขึ้นมาใหม่ค่ะตอนนี้เชิญอาณัฐหทัยก่อนค่ะเชิญค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวใจเพชรกล้าจน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์กับจิตอาสาและหมู่เมตตีทุกท่านนะคะดิฉันณัฐไทยฉันทนารุ่งภักดิ์อายุ 66 ปี วันนี้เป็นนักศึกษารามแล้วก็เป็น เรียนแพทย์แผนไทย วิถีธรรมค้ำจุนโลกอยู่นะคะ ตอนนี้จะมาเล่าเรื่องพึ่งตน เมื่อเช้านี้เองค่ะพอดีเพื่อนที่ไปเอาขี้เถ้ากับเขามา ทำน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างจานเองมาเป็นเวลานานแล้วค่ะมาตั้งแต่ตอนสมัยที่ ชุมนุมที่สวนลุมค่ะที่กลุ่มแพทย์กลุ่มแพทย์วิถีธรรมกลุ่มอะไรอ่ะกลุ่มสันติอโศกเขามาทำน้ำยาแล้วก็แจกฉันก็เลยบอกน้องๆว่าแจกทำไมไม่รับเงินเขาบอกรับเงินก็ได้5 บาททีนี้ดิฉันก็บอกทำยังไงอะน้องเขาก็เลยสอนทำเขามีกลุ่มช่วยสอนทำเรื่องน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าดิฉันก็เริ่มทำมาตั้งแต่สมัยตอนชุมนุมอยู่ที่สวนลุม เสร็จแล้วก็จะไปเอาขี้เถ้ากับเพื่อนคนนี้ทีนี้ไม่ทราบว่าถ่านเนี่ย ทราบว่าเป็นคาร์บอน แล้วก็กินแค่ท้องเสียลูกสาวซื้อมาเวลาท้องเสียเนี่ยจะกินคาร์บอนของถ่านแล้วก็ซื้อขนมชาโคมาดิฉันก็ไม่ทราบว่าถ่านเนี่ยสามารถที่มาแช่ผัก ต่อทำให้แบบละลายเพราะปกติจะใช้ โซเดียมไบคาร์บอเนตกับน้ำส้มสายชูเกลือถ้าเกิดซื้อผักลูกซื้อผักมาจากห้างดิฉันก็จะใช้วิธีนี้แต่ปกติอยากตัวเองจะปลูกเองแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านแบ่งปันกันจะเป็นพวกผักปลอดสารพิษน่ะ ทีนี้เมื่อเช้าบอกเพื่อนว่าค่ะหลายวันที่แล้วถามเพื่อนว่าถ่านแบบนี้ที่แบบไม่ใช่ใช้ไม้เก่าต้องเป็นไม้ที่แบบ อะไรนะที่ทางจิตอาสาได้บอกไว้ว่าต้องเป็นไม้ ที่เป็นรากไม้ใช่ไหมคะที่เผา ใช่ไหมคะดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าถ้าเอามาแล้วเนี่ยนะ ดิฉันจะมาแช่ผักแล้วก็ทานได้ไหมอันนี้ขอถามตอนที่นี่เลยค่ะว่าทานอันนี้ทานได้ด้วยไหมคะแต่นี่เพื่อนเขาบอกว่าจะได้แล้วค่ะดิฉันก็สั่งไป1 กิโล ก็ว่าจะมาแช่ผักด้วยถ่าน อันนี้ค่ะเสร็จอันนี้จบเรื่องนี้ไปต่อไปก็จะมาเรื่องละศีล ต้องสารภาพว่า ตัวเองเนี่ยเป็นคนตลกเป็นคนชอบตลกไม่ใช่เป็นคนตลกเป็นคนชอบอ่านหนังสือขายหัวเราะ หนังสือป่วยตูนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเรียนหนังสือไม่ค่อยได้เรียนหรอกหนังสือเรียนไม่ค่อยแอบอ่านหนังสือขายหัวเราะเรียนใต้เก๊ะแต่หนังสือเรียนอยู่ข้างบนหนังสือขายหัวเราะเนี่ยแอบอ่านแล้วก็นั่งตัวครูถามก็แอบชะเง้อหน้าไม่ค่อยสนใจเรียนอ่ะเรียนก็เรียนก็กลางๆไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าเสร็จแล้วพอเรียนมาเรื่อยๆก็ตลกมาเรื่อยกับเพื่อนฝูงก็จะพูดตลกอะไรเงี้ยเพื่อนก็จะเยอะเป็นคนเพื่อนเยอะแล้วก็พอมาเป็นวัยรุ่นหน่อยนึงเรียนสักประมาณม.4 ม.5 ก็เริ่มติดหนังสือดิฉัน นี่จะอ่านจนจบปริญญาตรีจนจบปริญญาตรีเสร็จ ก็เริ่มเรียนปริญญาโทแต่เรียนไม่สำเร็จนะคะพอได้แต่งงานซะก่อนก็เลยยังติดอยู่ติดจนแบบเป็นคนตลกแล้วก็ชอบพูดตลกกับเพื่อนแล้วก็พวกอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาไปปฏิบัติธรรมเสร็จดิฉันก็มานั่งนึกว่า เฮ้ยหนังสือดิฉันเนี่ยนะมันไร้สาระจริงๆนะโดยที่ไม่ได้มีใครบอกนะดิฉันคิดขึ้นมาได้เองว่า เลิกเป็นสมาชิกละจะต่อไปนี้จะเลิกเป็นสมาชิกดิฉันแต่ว่าหนังสือขายหัวเราะกับตุ๋ยตูนี้เลิกไปตั้งแต่ตอนที่อ่านหนังสือดิฉันน่ะแล้วก็เลิกขายหัวเราะเลิกตุ๋ยตูแล้วก็มาเลิกดิฉันเสร็จแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองก็ยังตลกอยู่แล้วก็มากินพอมากินเจแล้วก็ปฏิบัติธรรมเพื่อนก็น้อยลงน้อยลงน้อยลงจะมีวันหนึ่งเพื่อนที่สมัยเรียนด้วยกันก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่อเมริกา เขาก็บอกเขาว่างมากก็เลยสมัคร เหรียญหนึ่งอ่ะ Dirty Joke เขาก็ส่งมาให้ดิฉันเรื่อยดิฉันก็บอก โอ๊ยฉันไม่อยากฟังแล้วอ่ะเขาบอกทำไมเธอเปลี่ยนไปทำไมเธอไม่ตลกเหรอก็จะส่งมาให้ทุกวันเลยส่งทางเมลส่งทางแบบจดหมายมาให้อ่ะจะส่งมาอยู่เรื่อยทำไมเธอขยันส่งไม่เก็บเงินเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยบอกเขาบอกเธอไม่ต้องส่งมาแล้วนะเราไม่อยากฟังไปเจอเขาอีกทีนึงตอนจะไปทริปอเมริกาด้วยกันเขาอยู่บนเครื่องบินเล่าแต่เรื่อง Dirty Joke ดิฉันก็มาปฏิบัติธรรมแล้วดิฉันก็บอกว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเขาบอกเฮ้ยทำไมจะเปลี่ยนไปแล้วก็บอกไม่เอาเราไม่อยากฟังเรื่องนี้แล้วว่าเราเบื่อมันไม่สนุกแล้วว่ามัน ไม่รู้สิมันสะอิดสะเอียนอ่ะฉันจะอาเจียนแล้วอ่ะ เวลาเธอเล่าเรื่อง Dirty Joke อ่ะเราก็เขาบอกว่าเขาก็เลยเมินเราหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คบกันเพราะว่าที่คบกันเนี่ย มัวแต่คุยแต่เรื่อง Dirty Joke แล้วตอนนี้ตอนหลังเราก็มากินเจด้วยพอมากินเจเสร็จเพื่อนก็น้อยลงพอ Dirty Joke ไม่เอาเพื่อนก็น้อยลง พอวันนั้น อาจารย์หมอเขียวบอกว่าการ ตลกเนี่ยผิดศีลดิฉันก็มานั่งคิดอีกทีนึงว่า เฮ้ยเราผิดศีลมาตั้งแต่เด็กเลยนะเราเป็นคนชอบตลกจนเพื่อนๆนี่ใครๆจะรู้หมดเลยว่าถ้าไปงานไหนเนี่ยนะถ้าไม่เอาเราไปเนี่ยมันจะกล่อยมากเลยก็ต้องเรียกเราไปเราต้องท่องเที่ยวไปด้วยค่ะเป็นคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วก็ไปเรื่อยไปที่ไปทุกกลุ่มก็จะเป็นจะตลกทุกที่เป็นตลกที่ไหนที่ไหนก็จะตลกแต่นี้วันนั้นอาจารย์หมอเขียวพูดเสร็จ พอมาโควิดเสร็จก็ไม่ได้รวมกลุ่มกันก็ส่งไลน์กันลงเรื่องตลก ดิฉันได้ยินจากอาจารย์หมอเขียวเสร็จดิฉันก็เริ่มน้อยลงไม่ส่งคือเพื่อนส่งมาจะไม่ส่งต่อจะไม่ส่งแบบเล่าให้คนนี้คนนี้ฟังก็จะลดตั้งใจไว้ว่าจะลดละเลิกจนเมื่อวานเนี่ยมันมีเรื่องตลกมากจริงๆดิฉันก็เลยไม่ส่งต่อละพี่สาวก็ส่งมาบอกทำไมถึงไม่ขำหรอแล้วก็บอกว่าทุกทีจะขำก็เขียนจะพิมพ์สติ๊กเกอร์ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เลยแบบตอนนี้เป็นเงียบตั้งใจว่าจะหยุดไม่เอาแล้วต่อไปจะไม่เอาก็เลยคิดว่าต่อไปคงจะมีเพื่อนน้อยลงไปอีก พูดแล้วว่า มานั่งคิดอีกทีว่า มันก็ดีนะรู้สึกมาสงบเพราะปฏิบัติธรรมแล้วก็รู้สึกชอบ ไม่กินเนื้อสัตว์แล้วก็รู้สึกชอบเพื่อนจะน้อยลงก็ช่างเขาเขาโกรธเราที่เราไปแล้วทำให้เขาไม่สนุก ก็ช่างเขาไปไรนึกในใจไงว่า เราก็มาคบหมู่มิตรดีก็ได้ในกลุ่มนี้ก็ได้ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมีเพื่อนแบบนั้นแต่ไม่ใช่ ไปตีจากเขานะคือตีจากแต่ว่าเขาก็อยู่ดีๆเขาก็ไม่เรียกเราเราก็รู้สึกพอใจเหมือนกันว่าเราก็ไม่เรียกก็ไม่เป็นไร ก็รู้สึกมีความสุขกับการที่ฟังธรรมของอาจารย์หมอเขียวแล้วก็บททบทวนธรรมแล้วตัวเองก็ปฏิบัติธรรมอยู่แล้ววิปัสสนากรรมฐานสี่แล้วก็ได้ฝึกโยคะ ยาเม็ด9เม็ดก็ทำแทบทุกเม็ดถ้าไม่จำเป็นก็สวนลำไส้หรืออะไรก็แล้วแต่ก็ ทำ นานๆทำเมื่อก่อนจะทำบ่อยค่ะสวนล้างลำไส้แต่นี่มีเพื่อนคนนึงอ่ะ ชอบสวนล้างลำไส้เหมือนกัน ไปเป็นมะเร็งที่ ถุงน้ำดีแล้วทีนี้เขาสามีก็เลยบอกว่าเนี่ยเธอ ระวังนะ สวนบ่อยๆเนี่ยดูสิเขาเป็นมะเร็งแล้วอ่ะแล้วก็บอกเอ้าสงสัยเขาเอาเชื้ออะไรเข้าไปหรือเปล่าไม่ทราบหรือเกี่ยวกับสวนหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าเขาเป็นคนรักสะอาดมากกินเจเหมือนดิฉันซื้ออาหารไม่ใส่ถุงพลาสติกเหมือนกันจะต้องเอาภาชนะไปใส่เอาปิ่นโตไปใส่นี่ประเภทเดียวกันยังมาเป็นมะเร็งพอเขาเป็นมะเร็งทุกคนตกใจหมดว่าแต่ทุกคนไปลงโทษว่าเป็นเพราะเขาชอบสวนดิฉันก็เลยระวังว่าเอ๊ะถ้าเรารู้สึกถ่ายสบายหรืออะไรสบายดีเราก็จะไม่สวนก็นานจะครั้งหนึ่งแล้วก็เรื่องกลัวซาถ้าไม่นั่นดิฉันก็นวดตัวเองอยู่แล้วค่ะก็เลยไม่ได้อะไรแต่ว่ามีความรู้สึกว่า ตั้งแต่มา เข้ากลุ่มของหมอเขียวนี้รู้สึกชอบมากแล้วรู้สึกอยากจะอยู่เงียบๆไม่มีเพื่อนก็ไม่เป็นไรก็คิดอย่างนี้เลยละเสียเรื่องตลกอันนี้จะเล่าให้ฟังว่าซึ่งตอนเรื่องถ่าน แต่นี่ถ่านเนี่ยอยากทราบว่าเอามาแล้วทานได้ด้วยนะถ้ามาบดแล้วทานเป็นคาร์บอนได้ไหมฮะอยากจะทราบประมาณนี้หน่อยได้ใช่ไหมคะ ถ้าถ่านที่เขามาจากไม้ที่เป็นไม้ธรรมชาติอันนี้สั่งเขาไว้แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วดิฉันไอ้เรื่อง ทำพืชผักสวนครัวให้กับคนในหมู่บ้านแล้วยามมาบอกว่าคนสวนมาบอกว่า ดิฉันทานไม่ได้เพราะว่ามีสุนัข ได้ อุจจาระคือถ่ายเอาไว้ถ่ายอยู่ที่นั่นมันสกปรกอย่าไปทานเลยดิฉันตอนนี้ก็เลิกเชื่อเพราะว่าฟังวันนั้นถามจากอาจารย์หมอเขียวแล้วดิฉันก็เลิกเชื่อเรื่องนี้ละแล้วก็ไปบอกเพื่อนๆในหมู่บ้านว่าทานได้นะเธอไม่มันไม่นั่นแต่ว่ามันก็โตมันก็อยู่เป็นเหมือนกับธรรมชาตินะแต่ว่าก็มีคนไปเด็ดทานนะคะแต่ดิฉันตั้งแต่วันนั้นมันไม่เด็ดทานก็โชคดีพอดีแม่บ้านทำความสะอาดก็ได้ยินว่าดิฉันเจอปัญหาเนี่ยบ้านเขาปลูกเขาก็เอามาให้แล้วก็บอกให้ไม่เอา ขอเอาตังค์ให้ถ้าเกิดธรรมชาติจริงๆนะถ้าบ้านเธอตำลึงมะระขี้นกมะเขือต่างๆเนี่ยเธอเอามาหมดเลยเอามาได้หมดเลยแต่ว่า ข้อแม้ต้องเอาเงินเอามาให้ฟรีฉันไม่รับนะเพราะว่าเขาก็อยู่ในฐานะที่เข้าใจหาว่าเขาก็ยังไม่ใช่สบายดิฉันแบ่งปันเขาได้แบบสละ กันดีกว่าเวลาเอาของมาให้ดิฉันบอกฟรีไม่เอานะเอาตังไปขอโทษจะเป็นอย่างนี้ก็เลยเรียกทานผัก ริมรั้วอย่างเช่นตำลึงจะเอามาบ่อยบ้างอาทิตย์นึงเอามา2 ครั้ง แล้วก็จะเอามะระขี้นกมาจะเอานู่นนี้มาแต่ดิฉันปลูกเองมันในกระถางมันไม่งามเท่ากับแบบออกไปข้างนอกที่มันมีอากาศหรือจะมีน้ำค้างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่โตเหมือนกับมันขึ้นมาแล้วพอเด็กกินครั้งหนึ่งแล้วมันกว่าจะโตอีกมันก็ช้าเราก็ต้องทานบ่อยๆทุกวันนะคะเลยได้ปลูกมาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะเป็นคนชอบนะคะชอบปลูกทำพืชผักสวนครัวมาตั้งนานแล้วค่ะมาเป็น10 กว่าปี10 กว่า ตั้งแต่มาปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็ทำมากินเจดิฉันพยายามกินผักปลอดสารพิษ อะไรอย่างนี้มาตลอดแล้วก็ไปซื้อของที่สันติอโศกเนี่ยเป็นลูกค้าสันติอโศกชมรมมังสวิรัติที่จตุจักรอะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็เป็นลูกค้าประจำอยู่ที่นู่นนะคะก็จะบอกมาอยู่แค่นี้ว่าส่งการบ้านอย่างนี้เรื่องแค่นี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะมีพี่น้องท่านใดจะคอมเมนต์ก่อนไหมคะ พี่หมอกันดาเตรียมจะพูดหรือเปล่าคะมี ค่ะเชิญค่ะ ไม่ดังใช่ไหมคะ ค่ะ เชิญดร.ผุษดีค่ะหรือพี่นกได้ค่ะ
ได้แล้วค่ะพอดีขอ co-host แต่ยังไม่ได้เนื่องจากเปลี่ยนเครื่องนะคะ ก็สำหรับเรื่องราวของคุณณัฐไทยเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวอีก เรื่องหนึ่งที่ จะต่างๆกันไปนะคะ เราจะเห็นว่าพี่น้องแต่ละท่านจะมีเรื่องราวของท่านมาไม่ซ้ำกันไม่เหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันคือเมื่อได้เรียนรู้แล้ว เรารู้จักประโยชน์ รู้จักสิ่งที่ตัวเองทำ ว่า ใช่กิเลสหรือไม่ใช่กิเลส เขาจะควรอยู่กับเราหรือไม่ควรอยู่กับเรา แม้กระทั่งว่าจะส่งผลกระทบอะไรก็ตามนะคะ เราก็สามารถที่จะมีสัมมาทิฏฐินะคะ แล้วก็เลือกที่จะเป็นในสิ่งที่เจริญได้นะคะ ก็อนุโมทนาสาธุกับเรื่องราวของคุณณัฐไทยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอ
ค่ะ
เชิญดร.ผุษดีค่ะ
ถึงแค่อยากจะบอกว่าถ้าเราทำเรื่องหนึ่งที่ดีนะคะ คืออา ณัฐไทยเนี่ยก็คือทำเรื่องเนื้อสัตว์ได้ดีมานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเริ่มเรียนรู้เนี่ยค่ะ เราก็จะพบกับกิเลสตัวอื่นๆค่ะนะคะ อย่างตอนนี้ก็คือท่านทำศีลละเอียดขึ้นนะคะ ในเรื่องของสัมมาวาจานะคะ การที่เรา ปรุงในเรื่องของ แม้ว่ามันจะคือแค่การส่งต่อที่มันไม่ได้เราเป็นคนพูดแต่เนื้อหาก็คือมันอยู่ในความคิด ในเรื่องของ
ใช่
นะคะ การที่เราส่งในเรื่องของ dirty joke หรือว่าการตลกโปกฮาต่างๆเนี่ยค่ะ มันก็คือในเรื่องของสัมมาวาจาเนาะ ก็
อืม
เนี่ยแหละค่ะ มันคืออานิสงส์ของการที่เราทำศีล ถ้าเราทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ดีเนี่ย เราก็จะเห็นเรื่องอื่นที่ชัดขึ้นตาเราก็จะดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
มันคือการเป็นไปตามลำดับแต่ละขั้นนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่เราพบเจอ
ขอบคุณค่ะ
ในสิ่งในโจทย์ของเราเนอะเป็นโจทย์ตั้งแต่เด็กอีกต่างหากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะผิดศีลข้อที่4มาตลอดนะคะแต่ก็ไม่รู้ตัวเพราะว่า ท่องเพียงแค่ว่าผิดข้อศีลข้อ4คือไม่โกหกใช่ไหมคะจริงๆศีลข้อ4เนี่ยยังมีข้ออื่นๆอีก ไม่พูดคำหยาบ แล้วคำหยาบในรายละเอียดของคำหยาบก็คือไม่พูดที่ พาไปสู่การผิดศีลหรือว่าเป็นการส่งเสริมให้ผิดศีลนะคะ แล้วทีนี้ถ้าเราเข้าใจความหมายมากยิ่งขึ้นเราก็จะปฏิบัติได้ถูกใช่ไหมคะตอนนี้เรามีวิบากดีที่ทำให้เราเข้าใจความหมายมากยิ่งขึ้นแล้วข้อที่3เนี่ยไม่พูดส่อเสียดไม่พูดส่อเสียดเนี่ยก็
ใช่ ใช่
ค่อนข้างจะชัดนะคะไม่ตีความก็ยังพอจะเข้าใจได้ ข้อที่4นี่ค่ะข้อที่4ที่เป็นพูดเพ้อเจ้อนี่ค่ะพูดเพ้อเจ้อนี้จะอาจจะต้องมาขยายความเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ตรงพูด dirty joke นี่ก็จะอยู่ในกลุ่มของพูดเพ้อเจ้อแต่ว่าจริงๆน่ะนอกจากว่าพูดเพ้อเจ้อแล้วยังเป็นการที่เสริมกิเลสคนด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นการพูดที่ผิดศีลในข้อที่เป็นพูดคำหยาบ นอกจากเพ้อเจ้อแล้วก็คือคำหยาบที่จริงผิดทุกกรณีเลยนะคะ
ใช่ ใช่เลยค่ะ
ผิดทุกกรณีของสัมมาวาจาใน4ข้อนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นน่ะถ้าพอเรารู้แล้วเนี่ยแล้วเราออกมาได้แล้วเราก็รู้แล้วแหละจิตเราไม่ได้มีจิตที่จะไปต่อในเรื่องนี้แล้วเราไม่มีกิเลสเรื่องนี้แล้วเรามีช่องทางของการที่เราจะเลิกได้จริงๆตรงนี้จะเป็นพลังเหนี่ยวนำคนในโลกด้วยนะคะ เป็นกุศลที่เรา ศีลข้อที่4จะได้แบบว่าสะอาด เป็นการเก็บรายละเอียดของศีลข้อที่4ในทุกประเด็นนะคะอนุโมทนาด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลืมบอกค่ะยินดีต้อนรับสู่กลุ่มของฝุ่นปลายเล็บค่ะเราจะมีเพื่อนน้อยลงเรื่อยๆแต่เพื่อนเราจะมีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณนะขอโอกาสค่ะ คุณณหทัยคะมีแชทเข้ามาในห้องซูมนะคะ พูดถึงคุณณหทัยด้วยค่ะ จากคุณซินดี้นะคะ บอกว่า อนุโมทนากับคุณณหทัยด้วยค่ะ ฟังไปยิ้มไปซินดี้ก็มีเพื่อนน้อยลงหลังจากเลิกทานเนื้อสัตว์ ไม่มีคนคบเลยค่ะ แล้วก็คุณออนวิภาก็บอกว่ายินดีด้วยค่ะ คุณอาณหทัยคุณอาเมมิตรชาวพวทค่ะ แล้วก็คุณบุษกรนะคะ ก็บอกว่าสาธุกับคุณณหทัยด้วยค่ะ เลิกเป็นคนตลกนานแล้วค่ะ สมัยเราเขาเรียกว่าตัวฮาเลิกแล้วค่ะ ค่ะ จะบอกว่าอนุโมทนากับคุณอาด้วยนะคะ คือจริงๆทุกท่านนะคะกุ้งเองก็เหมือนกัน ก็แต่ก่อนก็ชอบพูดเพ้อเจ้อค่ะ พอเลิกทานเนื้อสัตว์เพื่อนก็หายไปเยอะเหมือนกันนะคะ
อ่า
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอหารือนะคะเราจะ พักขยับกายก่อนดีไหมคะมีมัชชิ่งเคลื่อนไหวร่างกายน่าจะดีนะคะเรานั่งมานานแล้ว พี่น้องลำดับต่อๆไปก็มามัชชิ่งกันก่อนแล้วค่อยมาส่งการบ้านกันต่อนะคะ
และมีท่านใดที่จะต้องมีเวลาจำกัดหรือว่าต้องเร่งด่วนอะไรไหมคะ
ค่ะ ยกมือได้เลย